สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันครับอ่ะวันนี้ลุยกันครับผู้ชมครับได้เวลาในการตามเชียร์ในรายการฟุตบอลยูโรปาลีกเดินทางมาถึงในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับคือวันนี้แมนยูนั้นบุกไปเล่นกับเรอัลโซซิดัดนะครับแต่คู่แรกของวันเลยนะเที่ยงคืน 45 ไม่ดึกมากนะครับพอให้ได้ ทรมานใจเวลาผลการแข่งขันออกมาหรือไม่แน่ก็อาจจะ happy ก็ได้นะเอานะไม่เป็นไรนะแม้ว่ามันจะดูห่อเหี่ยวห่อเหี่ยวดีก็ดีไม่สุดชนะอิปสวิชมาก็มาร่วงตกรอบ FA ครับอะไรแบบนี้นะครับมันอาจจะไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่อ่ะไม่เป็นไรก็ต้องตามเชียร์กันไปครับเพราะ นี่คือ แมตช์แล้วก็ทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดที่เหลืออยู่แล้วนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ถ้าหากว่าร่วงตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยซีซั่นนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับ <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเหลือเป็นแค่ดูทรมานทรกรรมในลีกไปว่าจะจบที่เท่าไหร่นะครับไอ้ตกชั้นในลีกก็ไม่ตกหรอกนะครับ ดังนั้นวันนี้คืนนี้เราจะทุ่มเท ชวนทุกคนมาทุ่มเทสรรพกำลังทุกอย่างในการตามเชียร์วันนี้นะครับ หวังผลการแข่งขันอย่างไรนะครับเดี๋ยวแชร์กับทุกคนกันแล้วก็เช่นเคยนะครับผมชวนทุกท่านมาจัด line up กันนะครับว่ามองอย่างไรบ้างกับ line up ในค่ำคืนวันนี้นะครับอยากเห็นใครออกสตาร์ทกันบ้างนะครับผมก็มีในใจของผมเหมือนกันนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าไม่มีชิโดโอบี้ในการลงทะเบียนในรายการยูโรปาลีกนะครับดังนั้นกองหน้าก็เป็นเท่าที่มีแหละเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับมา preview ก่อนเกมด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับก่อนที่เราจะคุยกันนะครับขออนุญาตฝากร้านค้าของ Warrix แบบ Official บน Shopee เอาไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจเสื้อผ้าทีมชาติไทยนะครับเสื้อ Oversize ทีมชาติในเวอร์ชันล่าสุดเข้าไปเลยนะครับในลิงก์ Product ที่ผมปักเอาไว้ให้ด้านซ้ายล่างจอนี้ได้เลยนะครับจากร้านค้าแบบ Official ของ Warrix บน Shopee นะครับนี่คือหนึ่งในช่องทางในการสนับสนุนช่องของ Fluke Fam นะครับ รวมถึง ฝากท่านใดสนใจนะครับที่จะสนับสนุนเป็นกำลังใจกับช่องของ Fluke Fam นะครับก็เข้าไปในลิงก์ลูกศรนะครับกดจอยได้เลยนะครับเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกของช่องของ Fluke Fam ได้นะครับเดือนละ50 บาทนะครับผมจะอัพคลิป ก่อน สมาชิกท่านอื่นๆนะครับให้สมาชิกของช่องนั้นได้ติดตามรับชมกันก่อนในทุกๆวันนะครับที่เรามีการอัพคลิปนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนช่องของ Fluke Fam ด้วยดีเสมอมานะครับขอบพระคุณมากๆจริงๆครับ มาเริ่มต้นคุยกันครับ preview ก่อนเกมนี้เตะเที่ยงคืน 45 คืนนี้นะครับ truevisions ทาง beIN Sports ถ่ายทอดสดเช่นเคยผมไม่ได้บรรยายเกมคู่นี้นะครับดังนั้นผมก็จะมานั่งดูกับทุกคนแล้วเดี๋ยวหลังจบเกมเราก็ค่อยมาเก็บตกคุยกันหลังเกมเช่นเคยนะครับ บอกไว้ก่อนผมยกมือบอกไว้ก่อนว่าเกมเนี้ยผมหวังไว้เยอะมากเลยนะครับ ในช่วงเข้าสู่ช่วงกำลังจะโค้งท้ายๆในซีซั่นนี้เนี่ยผมไม่ได้หวังกับถ้วยไหนมากเท่ากับ แมตช์นี้แล้วถ้วยนี้แล้วนะครับรอบ16รอบ8รอบรองรอบชิงนะครับ FA ครับผมยังไม่เอาตามตรงนะนี่พูดแบบยกมือสารภาพเลยว่า FA ครับผมยังไม่ได้รู้สึกแบบเสียใจอะไรกันมากมายเลยนะแต่ถ้าเกิดว่า จบเพียงแค่รอบ16ทีมเนี่ย ผมฟูมไฟแน่นอนเลย <laughs> คือกูไม่เหลืออะไรแล้วนะครับนะฮะ ก็หวังว่าจะไปให้ได้ลึกที่สุดอย่างน้อยๆให้มันไปได้ชิงก็ได้วะนะครับรู้แหละว่ามัน ไม่มีอะไรง่ายหรอกนะครับ กับด้วยฟอร์มของทีมณตอนนี้นะครับเจอใครมันก็ยากทั้งหมดนะครับ นะแต่ถ้าให้มองกันอีกมุมนึงก็คือมันก็ไม่ได้หนีกันนะครับในรายการยูโรปาลีกนะครับไม่ได้มีใครโดดออกมาจากใครมากนะครับดังนั้นทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดครับเราก็ต้องลุ้นกันให้ไปถึงนัดชิงแล้วค่อยไปวัดดวงตอนนัดชิงก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรผมขอถึงนัดชิงให้ได้ก่อนนะครับขอต่อลมหายใจการเชียร์ถึงนัดชิงให้ได้นะครับ มาดูเรื่องของ สภาพทีมครับ อย่างที่เราทราบกันคือชิโดโอบีไม่ได้ถูกส่งลงทะเบียนในรายการนี้นะครับผมเล่าสู่กันฟังกันไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ความจำกัดจำเขี่ยอย่างหนึ่งในแผงเกมรุกก็จะเกิดขึ้นเพราะว่าไม่มีชิโดโอบีมันคอยเปลี่ยน ที่ผมย้ำเรื่องชิโดโอบีหลายทีเนี่ยผมก็จะพูดเหมือนเดิม ว่า ยังพึ่งพาอะไรไม่ได้หรอกยังกระดกกระเดก ยังมีความเยาว์วัยอยู่เยอะ เรื่องของกระดูกเรื่องของอะไรต่างๆยังให้อีกห่างไกลครับ แต่ ถ้ามีชิโดโอบีก็ยังมีศูนย์หน้าให้เปลี่ยนว่าตามตรงนะครับ ถ้ามีก็มีศูนย์หน้าให้เปลี่ยนคือมีมันดีกว่าไม่มีครับนะครับ ถ้าไม่มีเลยมันไม่สามารถคิดอ่านเป็นอย่างอื่นได้นะครับ ผมจะไม่พูดว่าชิโดโอบีดีกว่าราสมุสฮอยลุน ไม่พูดเพราะว่า มันคนละแบบกันชิโดโอบีคงจะได้เพียงแค่ความวูบวาบความเปรี้ยงปร้างเป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นแหละนะครับแม้ว่าฮอยลุนจะสักกระเบือมากๆก็ตาม แต่ถ้าจะบอกว่า ผมก็ยังจะพูดเหมือนเดิมถ้าจะบอกว่าเอาชิโดโอบีนะเอาลงแทนก่อนฮอยลุนนะ ยังไปไม่ถึงตรงนั้น เด็ก17คนนี้ต้องไปทำฟอร์มอีกเยอะแล้วต้องสร้างกระดูกฟุตบอลอีกเยอะนะครับ แต่ที่ผมพูดถึงชิโดโอบีบ่อยๆเพราะผมต้องการตัวเปลี่ยน ผมต้องการตัวเปลี่ยนฮอยลุนเล่นไปสัก60นาทีอีก30นาทีเป็นชิโดโอบีอะไรแบบนี้ผมต้องการตัวเปลี่ยนครับ ต้องการเท่านี้แต่โอเคยูโรปาลีกไม่มีอ่ะก็ตัดจบไปนะครับ ข่าวดีก็คือการได้แพทริกดอกูนะครับ พ้นจะบอกพ้นด้วยไม่ใช่ ติดแบนในลีกทั้งหมด3เกมนะครับเหลือเกมอาร์เซนอลเหลือเกมเลสเตอร์นะ ในฟุตบอลรายการในประเทศ แต่ยูโรปาลีก ใส่เต็มๆได้เลยพักมาเต็มๆนะครับไม่มีความล้าอะไรใดๆสุดสัปดาห์ไม่ได้เล่นนะครับดังนั้นเกมนี้จะเป็นหนึ่งเกมที่ผมคาดหวังกับดอกูไว้เยอะนะครับเพราะว่าสดกว่าคนอื่นนะครับไม่ต้องเล่น120นาทีเหมือนคนอื่นด้วยนะครับ ดังนั้น ดอกู อย่างแรกคือดอกูจะต้องใส่ในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้าย ถามว่าทำไมใส่วิงแบ็กฝั่งซ้ายไม่เอาไปแก้ขัดด้านบนไหมอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อ คือเกมนี้สิ่งที่ต้องพะวง นั่นคือโซเซดัดมีทาเคคุโบะ ทาเคฟุสะคุโบะนี่แหละครับ ดังนั้นคูโบะก็จะมาเล่นงานใส่ฝ้าของดอกูนี่แหละนะครับ โจมตีใส่ตรงนี้ ถามว่า ถ้าเป็นดาโลเล่นวิงแบ็กซ้ายเจอคูโบะล่ะ ก็แอบเสียวๆ ก็แอบเสียวๆคูโบะเป็นพวกเทคนิคแพรวๆเนาะนะครับผมกลัวดาโลโดนพาทัวร์อะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าโยกเอาดอกูขึ้นไปข้างบน ผมก็จึงมองว่าก็ใส่ไว้ในที่ของเขาแหละอย่าเพิ่งพิสดารถ้าจะปรับไปปรับระหว่างเกมเริ่มต้นเกมอย่าเพิ่งพิสดารเลย เอาดอกูเล่นวิงแบ็กซ้ายนี่แหละนะครับ นี่คือเรื่องของการจัด line up นะครับ ส่วนฟากของโซเซดัด เกมนี้ที่ผมอยากดูคือผมอยากดูซูบิเมนดี้นะครับมิดฟิลด์ตัวรับของทางโซเซดัดนะครับมีข่าวเนื้อหอมตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เนี่ยที่เราทราบกันนะครับ แล้วเอาไปเอามาเนี่ยตอนนี้ชื่อของซูบิเมนดี้ สื่อต่างประเทศไปโยงแมนยูว่ามีเอี่ยวซะน้อยหนึ่งนะครับก็เลยอยากดูซะหน่อยว่าถ้าเกิดว่าสมมติเฉยๆจับพลัดจับผลูเกิดได้ร่วมวงในการล่าตัวซูบิเมนดี้ในช่วงซัมเมอร์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยจะได้พอมองเห็นภาพเนาะฝั่งโซเซดัดผมอยากดูตรงนี้นะครับ ถ้าเทียบเนื้อตัว เอาฟอร์มล่าสุด เอาผลงานในลีก อันนี้ก็ต้องว่าตามตรงแบบไม่ได้หมิ่นทีมตัวเองนะคือไม่ได้หนีกันในซีซั่นนี้ทั้งโซเซดัดแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยอันดับในลีกเนี่ยโอเคโซเซดัดอาจจะดีกว่าครับแต่ว่าผลงานก็ต้องบอกว่าถูรู้ถูกังกันไปทั้งคู่เลยนะครับ ในลาลิก้า5เกมหลังของโซเซดัดเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าผลงานชนะแพ้สลับกันมานะครับ ชนะ3ขอทานโทษนะฮะชนะ2แพ้3เกมล่าสุดก็ไปโดนบาซ่ายำมา 4-0 นะครับเกมนั้นคูโบติดโทษแบนนะครับ ส่วนแมนยูอย่างที่เราทราบกันครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลังจากที่ไม่ชนะมา3เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกก็ชนะอิปสวิชมา 3-2 แบบเฉือนๆส่วนในรายการ FA ครับก็เราแพ้จุดโทษฟูแล่มร่วงตกรอบนะฮะเล่นเรียกว่าทรหดมา120นาทีถึงโดนจุดโทษด้วย ดังนั้นเรื่องของสภาพความล้าของร่างกายมีผลต่อเกมนี้แน่ๆครับมีผลแน่ๆคงต้องคุยกันว่า เราต้องมองถึงคำว่าเสมอก่อนนะครับ ถ้าชนะ 1-0 กลับมาก็มีกำไรอะนะครับกำไรมากด้วยนะครับ แต่เสมอกลับมา ก็ไม่ได้ขี้เหร่หรอกครับ เอาเสมอไว้ก่อนก็ได้ครับอย่าโดนก่อนอย่าโดนก่อนอย่าโดนเร็วเหมือนที่เคยเป็น เกมรับเอาให้อยู่ โอนาน่าอย่าผิดพลาดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นคำตอบที่ยากมากเลยครับเพราะว่าเกมรับของแมนยู สำหรับผมผมรู้สึกว่าแม็กควาย เดอ ลิกแล้วก็โยโร่กำลังปึก แต่ปัญหาคือร่างกายเปลี้ยมามากจากการเล่น120นาที ผมแอบกังวลตรงนี้หรือเปล่า เกมนี้ผมมาเผื่อใจถึงเรื่องของความเกมที่มันจะดูขี้เหร่มากขี้เหร่ยังไงก็ได้นะ แต่ขอไม่แพ้กลับมา แต่ผมขอแค่นี้เลยเกมนี้นะฮะ วิงแบ็กถ้าดอกูเล่นฝั่งซ้ายแล้วก็ทางขวาก็ ใช้ดาโลหรือมาสราอุยก่อนผมก็ไม่ติด มาสราอุยถ้าจะมองว่าอยู่ในช่วงของรอมฎอนอาจจะร่างกายไม่ได้ดีเท่าดาโล เล่น เกมยาวมาอาจจะให้ดาโลที่ร่างกายดีกว่าออกสตาร์ก่อนผมก็ไม่ติดนะ ผมก็ไม่ติด ตอนนี้ผมยอมรับได้หมดแล้วครับผมไม่ติดเอาร่างกายก่อนเอาร่างกายก่อนแล้วก็เกมรุก ก็อยากให้ทุกคนได้พร้อมสับหมดนะครับผมอยากเห็นการโชว์ออกสตาร์ตัวจริงนะการโชว์ออกสตาร์ตัวจริงเล่นกับเซอร์ซี่แล้วก็ หน้าเป้าคือฮอยลุนไปนะครับ เอาการโชว์ออกสตาร์ตัวจริงเถอะอย่าเพิ่งไปพิสดารเลยนะครับ เอาให้เกมมันนิ่งเอาให้เกมมันพออยู่แล้วจะเอาเอริกเซนมาเป็นตัวครอบครองบอลเป็นตัวแจกบอลก็ค่อยว่ากันแต่ผมอยากเห็นการโชว์ลงเล่นก่อน ไม่อยากให้การโชว์ต้องมาตามแก้อย่าไปตามแก้เลยครับเอาผลงานให้มันออกมาดีตั้งแต่นาทีแรกก่อนไม่ใช่ว่าเล่นครึ่งแรกอย่างนึงแล้วครึ่งหลังต้องมาตามแก้อย่างนึงผมไม่ค่อยชอบแบบนี้นะฮะแล้วระหว่างเกมถ้ามันจะปรับ ถ้าจะปรับ อย่างน้อยวิงแบ็กอ่ะมันมีตัว standby อยู่หนึ่งคนไง ไม่ว่าใครจะออกสตาร์ทก่อนมันจะมีวิงแบ็ก standby อยู่หนึ่งคนนั่นหมายความว่าเกมนี้สามารถเอื้อให้บางช่วงบางตอนดาโลเล่นวิงแบ็กซ้ายมาสราอุยเล่นวิงแบ็กขวาแล้วก็เอาดอกูขึ้นไปเล่นตัวบนในตำแหน่ง ตัวเบอร์10ฝั่งขวาก็ยังเป็นไปได้ อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าคืนนี้จะออกมาเป็นอย่างไรส่วนผลการแข่งขันที่คาด ขอแค่เสมอกลับมา เกมขี้เหร่ขนาดไหนก็ได้ ขอเสมอกลับมาแล้วไปว่ากันในเกมในบ้านก็แล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะนะคืนนี้เที่ยงคืน15เราตามเชียร์กันนะครับทุกคนมองอย่างไรบ้างครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ